ปลาอีตูสดๆครับ จากแม่น้ำสองสีไปซื้อ สดๆเลยขึ้นจากมูลครับ แม่น้ำมูลกับแม่น้ำโขง ไหลมาบรรจบกันอยู่ที่วัดโขงเจียมครับ มาชมครับโอ้ยเนื้อมันงามเลยเนื้อปลาอีตูครับ ซื้อมาจากโขงเจียมครับ เขาหา มาสดๆจากแม่น้ำสองสีครับที่ไหลมาบรรจบกันที่วัดโขงเจียมครับ วันนี้ซื้อมาสดๆเลยครับ ราคา300 บาท
มันไม่ใช่สดมันคือดิบ
แล้วออกมาแล้วครับก็จะสวยงามแบบนี้ล่ะครับเนี่ย โอ้ยเนื้อดูเนื้อมัน ซอยนะโอ้ สุดมากเลยน้ำไหลๆเลย ขนาดบ่ทันสุก
ปลาเลี้ยงมันตัวพอกันเบิดบ่ล่ะ